วันนี้ยายจะพา มาดูอาหารเช้า ตอนเที่ยงนะคะ ตอน 11 โมงกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อาหารเช้าของยาย อันนี้คือหลนปูนะคะ นี่หลนปู หลนปูเขามาขายให้ค่ะ เมื่อกี้ 50 บาท อันนี้ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน ข้างบ้านเข้ามาให้ค่ะ โอ้ยสบายไม่ต้องทำกับข้าวเลยยาย ก็มีผักเคียงก็มีผัก ไอ้นี่ผักกาดขาว แล้วก็แตง กินกระหลนปูนะคะ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมยังไม่ได้ล้าง ก็กินกระหลนปู ต้นหอม ยังไม่ได้ล้าง อันนี้คงอร่อยแน่ๆเลย โอ้น่าอร่อยมาก นี่หลนปูของโปรดของยายเลยนะคะเนี่ย วันนี้อร่อยแน่ๆ ต้มไก่เดี๋ยวชิมนิดนึง ว้ายสุดยอด สุดยอด ต้มไก่กับหลนปู อร่อยค่ะ อร่อยมาก โอ้ข้าวอยู่ไหนเนาะทีนี้ ทำไมไม่เอาข้าวมาด้วย ชิมแตงกัน หิวข้าวมาก แตงหวานค่ะ กรอบ นี่แหละของชอบ ต้องสองอย่างเลย ต้มไก่ ต้มไก่ใส่ขาอ่อน เปรี้ยวๆ อร่อยค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ หลนปูก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง คงเจริญอาหารแน่ๆเลยวันนี้ พริกเม็ดใหญ่ เขาใส่ให้มันเป็นสีสันสวยๆค่ะ ชิมอีกแล้ว อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ แตงลูกใหญ่ก็มีนะคะเนี่ย นี่เขาก็มาให้เหมือนเดิม ข้างบ้านใจดีมาก ต้มไก่ก็มาให้ ต้มไก่บ้าน แต่อันนี้ซื้อ คุณยายแกทำอาหารเหนือเหนือแกจะเอามาฝากตลอดมาขายให้ตลอดค่ะ เจ้าเดียวกับข้าวซอยละค่ะข้าวซอยกับน้ำยาน้ำขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยว แกจะมาขายให้ตลอดค่ะ เวลาแกมีทำอาหาร ใหม่ ๆ มา สบายยายเลยไม่ต้องทำกับข้าว กินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ชมคลิปยายนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีแต่เจริญเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ